ศาลสั่งยุติม็อบเพื่อนหมอสุภัทรเหตุฝ่าฝืนไม่ย้ายจุดผู้ชุมนุมยอมหยุดชั่วคราว ลั่นไม่จำนนจ่อระดมพลเคลื่อนไหวใหญ่ 10 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวรายงานว่าบรรยากาศการชุมนุมของกลุ่มนักรบผ้าถุงภาคีเพื่อนหมอสุภัทรและผู้รักความเป็นธรรมชาวบ้านอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาซึ่งมาปักหลักชุมนุมอยู่ที่ลานอาคารสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขตั้งแต่วันที่ 6 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมารวมเป็นระยะเวลา 5 วันเพื่อรอพบนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขถึงเหตุผลในการมีคำสั่งย้ายนายแพทย์สุภัทร หาสุวรรณกิจผอ.โรงพยาบาลจะนะเป็นผอ.โรงพยาบาลสะบ้าย้อยซึ่งที่ผ่านมามีการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ปิดตาปิดปากผูกข้อมือส่วนการชุมนุมในวันนี้มีการเคลื่อนขบวนมาทำกิจกรรมด้านหน้าอาคารสำนักงานปลัดสาธารณสุขสลับสับเปลี่ยนกับการปราศัยโดยระบุตอนหนึ่งว่าจะเดินหน้าปกป้องนายแพทย์สุภัทรและหมอทั่วประเทศไม่ให้ถูกรังแกเดินหน้าไม่เอาพรรคภูมิใจไทยที่อยู่เบื้องหลังคำสั่งย้ายครั้งนี้ดังนั้นขอให้คืนนายแพทย์สุภัทรให้กับชาวจะนะ โดยได้มีการอ่านแถลงการพักการชุมนุมชั่วคราวใจความสรุปว่าพักการชุมนุมชั่วคราวเพื่อยกระดับการเรียกร้องความเป็นธรรมให้นายแพทย์สุภัทรเพราะเป็นที่ประจักษ์ว่าใช้การเมืองกลั่นแกล้งข้าราชการอย่างไม่เป็นธรรมเข้าลักษณะการสร้างวัฒนธรรมอำนาจนิยมในสาธารณสุขอันนำไปสู่การทำลายธรรมาภิบาลของการบริหารราชการขององค์กรนี้อย่างน่าเป็นห่วงทั้งที่มาชุมนุมที่สธ.อย่างสงบแต่กลับใช้อำนาจตำรวจกดดันมีการแจ้งความและกล่าวหาว่าเราทำลายความสงบเรียบร้อยขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่สธ.โดยไม่สนใจถึงสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานอันพึงมีของเราจะมีการประกาศยกระดับการเคลื่อนไหวใหญ่ในเร็วๆนี้ ต่อมานายเลิศพันธ์เทียนทองผอ.สำนักงานบังคับคดีจังหวัดนนทบุรีได้อ่านคำสั่งศาลใจความสรุปว่าผู้ส่งคำร้องระบุว่าผู้ชุมนุมเริ่มการชุมนุมในวันที่ 6 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาสถานที่ซึ่งเป็นที่สำหรับฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 แต่ผู้ชุมนุมใช้เครื่องกระจายเสียงอีกทั้งเคลื่อนย้ายผู้ชุมนุมไปยังชั้น 3 อาคาร 2 โดยไม่แจ้งให้ผู้ร้องทราบผู้ร้องจึงขอให้มีหนังสือคำสั่งให้ย้ายการชุมนุมไปยังสถานที่ที่จัดให้คือบริเวณสนามหญ้าด้านข้างใกล้กับลานจอดรถพร้อมจัดรถสุขาเคลื่อนที่เพื่ออำนวยความสะดวกโดยให้ย้ายไม่เกินเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 9 กุมภาพันธ์โดยได้มอบหนังสือให้กับผู้ชุมนุมแล้วแต่ผู้ชุมนุมยืนยันว่าไม่ย้ายและยังไม่ยกเลิกการชุมนุมจึงขอให้เจ้าพนักงานบังคับคดีนำคำสั่งศาลให้ทราบโดยศาลระบุว่าการชุมนุมเป็นการรบกวนการทำงานใช้สถานที่ของรัฐจึงขอย้ายไปชุมนุมสถานที่ที่จัดให้ดังนั้นอาศัยอำนาจตามพรบการชุมนุมสาธารณะ 2558 มาตรา 22 วรรค 2 เห็นควรให้ไปชุมนุมที่หน้าสนามหญ้าด้านข้างใกล้กับลานจอดรถที่จัดไว้ให้ชุมนุมและห้ามทำอะไรที่เป็นการรบกวนการปฏิบัติหน้าที่หรือการใช้บริเวณสถานที่แต่หากผู้ชุมนุมไม่เคลื่อนย้ายไปยังสถานที่ดังกล่าวในระยะเวลาที่ศาลกำหนดให้มีคำสั่งให้ผู้ชุมนุมยกเลิกการชุมนุมในวันที่ 10 กุมภาพันธ์เวลา 12 นาฬิกา ด้านนายไวนี สอุ ผู้แทนภาคีเครือข่ายเพื่อนหมอสุภัทรกล่าวว่า กระบวนการเรียกร้องที่เกิดขึ้นวันนี้ เนื่องจากปลัดสาธารณสุขท่านเงียบไม่ยอมตอบใดๆ ไม่มีการเจรจาอะไร ไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้อง ท่านต้องออกมาสร้างความกระจ่างกับคำกล่าวหาว่านายแพทย์สุภัทรที่บอกว่าผิดมหันต์นั้นคืออะไร ไม่เคารพผู้บังคับบัญชาคืออะไร เหตุใดท่านจึงให้อำนาจผู้ตรวจการเซ็นสั่งย้ายนายแพทย์สุภัทรได้ ทั้งที่ผ่านมาในอดีตไม่เคยมีตัวอย่างของการให้อำนาจเหล่านี้ ดังนั้นกระบวนการเหล่านี้ต้องถูกแก้ไขและตอบคำถามต่อสาธารณะให้ได้ ถ้าตอบได้ก็โอเค ถ้าตอบไม่ได้ก็ขอให้ย้ายนายแพทย์สุภัทรกลับโรงพยาบาลจะนะ หรือให้ดำรงตำแหน่งได้2โรงพยาบาล ส่วนที่บอกว่าจริงๆคำสั่งมอบอำนาจผู้ตรวจมีอำนาจย้ายผอ.โรงพยาบาลออกมาตั้งแต่ปี 2564 หรือที่ย้อนไปถึงปี 2558 นั้น ถ้ามีก็ขอให้เอาออกมาแสดง วันนี้เราต้องขยับออกมา เพราะว่ามีคำสั่งศาลให้เราออกจากพื้นที่ ทั้งที่เรายังไม่ได้รับฟังเหตุผล เรายังไม่ได้เจอหน้าคนที่เราต้องการจะพบ ยังไม่ได้รับคำตอบจากสิ่งที่เราเรียกร้อง3ข้อ และไม่มีการสื่อสารทุกช่องทางว่าเราจะได้รับคำตอบเมื่อไร เราจึงขยับออกมา แต่ไม่ได้ยอมจำนน ถึงแม้เราจะขยับ แต่ก็จะขยับเพื่อจะยกระดับต่อไป สืบจากข่าวรายงาน
สนับสนุนโดยปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580